สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Normoyanawet ค่ะ วันนี้แอดมินจะพาไปรู้จักกับ 10 ว่านตระกูลเศรษฐี ที่คนโบราณนิยมเพาะเลี้ยงกันค่ะ ชื่อว่านเศรษฐีก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นว่านที่มีอานุภาพ ให้คุณทางด้านลาภผล มั่งมีเงินทอง โบราณกล่าวว่า ผู้ใดได้ครอบครอง จะเจริญด้วยฐานะ บริบูรณ์ด้วยโภคทรัพย์ ข้าทาสบริวาร จัดเป็นตระกูลว่านที่นิยมอย่างยิ่ง โบราณมักจะนำมาปลูกไว้ในกระถางที่มีค่า เช่น กระถางลายคราม ดังนั้นจึงถือว่าเป็นว่านตระกูลสูงอีกประเภทหนึ่งค่ะ ว่านเศรษฐีที่นิยมปลูกกันก็คือ 1 คือว่านเศรษฐีขอดหรือกวัก จัดเป็นว่านโชคลาภและมหานิยม นิยมปลูกไว้หน้าบ้านหรือร้านค้า ด้วยความเชื่อที่ว่าว่านชนิดนี้จะนำความร่ำรวยมาให้ การทำมาค้าขายจะรุ่งเรือง มีผู้คนเข้ามาในร้านไม่ขาดสาย รวมถึงช่วยให้เกิดโชคลาภเงินทองไหลมาเทมา ยิ่งปลูกและดูแลจนใบใหญ่ เขียวเป็นทรงพุ่มหนา ก็มักจะมีโชคลาภมากขึ้น หากปลูกในปีใดที่ออกดอกจะยิ่งมีโชคลาภมากเท่านั้น การปลูกว่านให้ศักดิ์สิทธิ์นั้นต้องมีคาถากำกับค่ะ เป็นคาถาที่ใช้ท่องในขณะปลูกหรือว่ารดน้ำ เรียกว่าคาถาเสริมโชคลาภนะคะ ตั้งนะโมสามจบก่อนแล้วก็ท่องคาถา มหาลาโภโหตุพวันตุเม และควรปลูกว่านนี้ในวันจันทร์ค่ะ 2. ว่านทุ่งเศรษฐี บางแห่งก็เรียกว่าซุ้มกระต่ายเขียว เป็นพืชใบเดี่ยวเรียงสลับเวียนนะคะ ปลายใบแหลม ขอบใบเรียบ ผิวใบด้านบนสีเขียว เส้นใบเป็นร่องเล็กน้อย ส่วนด้านล่างเส้นกลางใบจะนูน ปลูกไว้ในบ้านเรือนร้านค้าจะเป็นสิริมงคล มีเมตตามหานิยม ช่วยให้ค้าขายดีมีโชคลาภ คนจีนเรียกว่าชุนเช่าหรือว่าเฉาเท้า นิยมใช้ในงานแต่งงาน เพราะต้องการให้คู่บ่าวสาวรักกันยืนยาวแล้วก็มีความอดทนค่ะ 3. ว่านเศรษฐีนำโชค เป็นที่นิยมปลูกของนักเล่นว่านมาตั้งแต่สมัยอยุธยา โดยมีความเชื่อว่าเป็นว่านเมตตามหานิยม ช่วยให้ผู้คนเคารพนับถือ มีความยำเกรง นำโชคลาภทรัพย์สินเงินทอง ชื่อเสียงเกียรติยศมาสู่ผู้ปลูก หัวว่านนิยมนำมาแกะสลักเป็นพระควัมอุ้มท้อง ก่อนนำไปตากให้แห้ง แล้วจึงเสกคาถากำกับ นำไปวางบนหิ้งบูชา เชื่อว่าจะช่วยนำโชคลาภ นำทรัพย์สินเงินทองมาให้ ในบางตำรากล่าวว่านำหัวว่านมาแกะสลักเป็นรูปนางกวัก ก่อนนำไปตากให้แห้ง และนำมาเสกคาถา ณเมตตา โมกรุณา พุทธปราณี ยะเอ็นดู สวด108 จบ พกพาไปไหนมาไหนด้วย เชื่อว่าจะช่วยคุ้มครองป้องกันภัยอันตรายได้ และยังช่วยให้ผู้คนรักใคร่เอ็นดู มีคนช่วยเหลือสงเคราะห์ในยามตกทุกข์ได้ยากด้วยค่ะ 4. เป็นว่านเศรษฐีเรือนใหญ่ ว่านเศรษฐีเรือนใหญ่ เป็นว่านที่ให้คุณทางด้านเมตตามหานิยม และช่วยป้องกันภัยอันตรายต่างๆที่จะเข้ามารบกวน อีกทั้งยังเป็นว่านเสี่ยงทายโชคชะตาของผู้ปลูกว่านนะคะ ว่าจะเจริญมากน้อยแค่ไหน ถ้าว่านเศรษฐีเรือนใหญ่เจริญงอกงาม แต่กิ่งก้านสาขา มีดอกให้เห็น บ้านนั้นจะมีแต่ความเจริญรุ่งเรือง มีความสุขยิ่งยิ่งขึ้นไปค่ะ 5. ชื่อว่าว่านเศรษฐีเรือนใน มีเง่าใต้ดิน รากสีขาว อวบน้ำ ใบเป็นแถบยาวสีเขียวนะคะ ขลิบเขียวตามขอบใบ ตรงกลางจะเป็นสีขาว ดอกสีขาวขนาดเล็กมีกลิ่นหอม จัดเป็นว่านเมตตามหานิยม ป้องกันภัย เสริมสิริมงคล เสริมโชคลาภ นิยมปลูกเพื่อความเป็นสิริมงคล เพื่อเป็นไม้ประดับตกแต่งสวน จะปลูกร่วมกันกับเศรษฐีเรือนกลาง แล้วก็เศรษฐีเรือนนอกนะคะ คนในสมัยก่อนจะนิยมว่านเศรษฐี3ตัวนี้มาก เศรษฐีเรือนนอก เรือนใน แล้วก็เรือนกลางค่ะ 6. ว่านเศรษฐีก้านทอง ว่านเศรษฐีก้านทองเป็นไม้ล้มลุกที่มีใบยาว ปลายแหลม ขอบใบทั้งสองข้าง พลิ้วเป็นคลื่น มีเส้นกลางใบเป็นสีน้ำตาลเหลืองอ่อน ออกดอกเป็นช่อสีขาวนวล ควรใช้หัวปลูกลงดินร่วนปนทราย ผสมแกลบเผา ความเป็นมงคลของว่านเศรษฐีก้านทอง ปลูกเป็นเมตตามหานิยม เรียกเงินเรียกทองให้กับผู้ปลูก เหมาะกับร้านค้าและก็คนทำธุรกิจค่ะ 7. ว่านเศรษฐีใบพาย เศรษฐีใบพายหรือว่าว่านกวักหงสาไทย เป็นว่านที่มีหัวคล้ายกับหอมใหญ่ ใบมีลักษณะคล้ายใบพาย สีเขียว เป็นไม้ที่ชอบแดดรำไร ปลูกลงดินไว้รอบต้นไม้ขนาดกลางหรือขนาดใหญ่ หรือจะปลูกลงกระถางก็ได้ ออกดอกเป็นช่อ สีขาวและมีกลิ่นหอม ปลูกเพื่อความเป็นสิริมงคลด้านเมตตามหานิยม ถ้าปลูกเลี้ยงให้ออกดอก ผู้เลี้ยงอาจมีโชคลาภ ว่านนี้คนโบราณถือว่า ควรปลูกด้วยดินที่ปราศจากสิ่งปฏิกูล ไม่ควรมีมูลสัตว์ใดๆมาปะปนค่ะ 8. ว่านเศรษฐีใบโพธิ์ ปัจจุบันนิยมเรียกกันว่ากวักใบโพ ปลูกไว้กับบ้านทำให้ร่มเย็นเป็นสุข บังเกิดลาภผลมาสู่บ้านเรือน กวักเงินกวักทองเข้าบ้าน หากปลูกแล้วออกดอกจะมีโชคลาภค่ะ ร้านค้าขายส่วนใหญ่นิยมปลูกเอาไว้หน้าร้าน สมัยก่อนจะนำหัวว่านที่แก่แล้วมาแกะเป็นรูปพระควัมบดี ปิดทวารทั้ง9แล้วเสกด้วยคาถา อิติปิโสภควา จนถึงภควาติ รวม7คาบ แล้วเอาติดตัวไปไหนๆด้วย เป็นได้ทั้งทางคงกระพันชาตรี แล้วก็เป็นเมตตามหานิยมได้ด้วย 9 เศรษฐีน้ำเต้าทอง ลักษณะมีใบประดับรองรับช่อดอก ดอกออกเป็นช่อจากซอกใบที่กึ่งกลางต้น กลีบม้วนเข้าหาโคน กลีบดอกสีขาวมีกลิ่นหอมอ่อนๆ ความเชื่อในว่านเศรษฐีน้ำเต้าทองนั้น เป็นว่านที่ให้คุณทางเมตตามหานิยม และเชื่อกันว่าช่วยปกป้องรักษาบ้านเรือนให้พ้นจากอาเพศทั้งหลาย เรียกเงินเรียกทองให้ไม่ขาดมือ หรือหากพกหัวว่านติดตัว จะทำให้มีเสน่ห์เพิ่มขึ้นด้วย หากใครปลูกเลี้ยงเอาไว้จะทำให้ค้าขายดี เรียกเงินเรียกทอง นิยมปลูกไว้หน้าบ้านค่ะ 10 ว่านเศรษฐีสอดกอดทรัพย์ เรียกอีกชื่อว่าว่านชัยมงคล เป็นว่านที่มีหัวเหมือนกับหอมใหญ่ ใบเหมือนใบพลับพลึง มีขนาดแคบกว่า ปลายใบมักสอดอยู่อีกปลายใบฝั่งหนึ่งต่อเนื่องกันไป ดอกมีสีขาวเหมือนกับดอกพลับพลึง เป็นว่านทรงอำนาจ ช่วยคุ้มครองป้องกันภัยให้กับผู้ปลูก คุ้มครองบ้านเรือน เคหสถาน หัวว่านยังมีสรรพคุณใช้เป็นยากินหรือว่าตำพอกแผล ใช้ถอนพิษแมลงสัตว์กัดต่อยได้ดี และยังมีความเชื่ออีกด้วยว่า บ้านไหนที่ปลูกว่านเศรษฐีสอดกอดทรัพย์ ถ้าบ้านนั้นมีโชคลาภหรือมีเงินทองเข้าบ้าน ใบว่านจะสอดกอดกันเหนียวแน่นมากขึ้นกว่าเดิม แต่ช่วงไหนดวงไม่ค่อยดี เงินทองขาดกระเป๋า ใบว่านก็จะคลายออกจากกัน เหยียดตรงจนร่วงหล่น ความจริงแล้วว่านตระกูลเศรษฐีนี้ยังมีอีกมากที่เกิดขึ้นในภายหลังค่ะ ซึ่งอาจเป็นว่านที่มีตัวตนจริงๆ หรือเป็นว่านที่ตั้งกันขึ้นมาเอง เพื่อหวังผลทางการค้าก็เป็นได้ วันนี้แอดมินขอนำเสนอเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ